สวัสดีครับ และขอต้อนรับสู่รายการ ตำนานมืด ในแดนที่คนเป็นไม่อยากเข้า และคนตายอาจไม่ได้ออกไป เรือนจำกลางบางขวางไม่ได้เป็นเพียงสถานที่จองจำอิสรภาพ แต่สำหรับบางคน มันยังเป็นที่จองจำวิญญาณที่รอวันปลดปล่อย วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปสู่ตำนานของนักโทษประหารหญิง ที่ความตายของเธอ กลายเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่ง ในประวัติศาสตร์เรือนจำไทย เรื่องราวของกิ่งแก้วลอสูงเนิน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นางกิ่งแก้วลอสูงเนิน หญิงสาวที่ทำงานในร้านอาหาร ได้ร่วมมือกับแฟนหนุ่มและเพื่อน ก่อคดีสะเทือนขวัญ ลักพาตัวลูกชายของนายจ้างตัวเองเพื่อเรียกค่าไถ่ แต่เรื่องราวกลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรม เด็กชายเสียชีวิต และนั่นคือตราบาปที่นำพาเธอไปสู่จุดจบที่เรียกว่า แดนประหาร สาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คือวันพิพากษา ร่างของกิ่งแก้วถูกนำตัวมายังหลักประหาร ท่ามกลางความเงียบงัน มีเพียงเสียงโซ่ตรวนที่ลากไปกับพื้นคอนกรีตเย็นเยียบ เมื่อทุกอย่างพร้อม เพชฌฆาตเหนี่ยวไก แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น สิ้นเสียงปืนชุดแรก ร่างของเธอยังไม่สิ้นใจ มีเสียงร้องโครวญครางด้วยความเจ็บปวดเล็ดลอดออกมา สร้างความตื่นตะลึงให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนณที่นั้น บางตำนานเล่าว่า เสียงสุดท้ายที่เธอพยายามตะโกนคือ ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด เพชฌฆาตจำเป็นต้องลั่นไกเป็นชุดที่สอง กระสุนนับสิบนัดถูกยิงซ้ำเข้าไป จนกระทั่งเสียงโครวญครางนั้นเงียบสนิทลงตลอดกาล ทำไมเธอถึงไม่ตายในทันที บ้างก็เป็นเพราะเธอมีของดี บ้างก็ว่าเพราะตำแหน่งหัวใจของเธอผิดปกติ อยู่ค่อนไปทางขวาทำให้กระสุนชุดแรกพลาดเป้าสำคัญไป แต่เรื่องราวของเธอไม่ได้จบลงพร้อมกับเสียงปืนนัดสุดท้ายครับ มันกลายเป็นตำนานบทใหม่ที่ถูกเล่าขานกันในหมู่ผู้คุมและนักโทษจากรุ่นสู่รุ่น หลายคนอ้างว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ในยามค่ำคืน บริเวณใกล้กับห้องประหารเก่าและช่องเก็บศพ บ้างก็ว่าเคยเห็นเงาตะคุ่มของผู้หญิงเดินวนเวียนไปมา เหมือนกำลังตามหาอะไรบางอย่าง หรืออาจจะยังคงปฏิเสธความผิดของตัวเอง แต่ที่ทำให้ตำนานของเธอโด่งดังไปทั่วคือเรื่องเล่าที่หลุดออกมานอกกำแพงเรือนจำ เรื่องของคนขับสามล้อคนหนึ่ง ในคืนฝนตกพรำๆ เขาได้รับผู้โดยสารหญิงให้ไปส่งที่หน้าเรือนจำบางขวาง เธอไม่พูดอะไรเลยตลอดทาง เมื่อถึงที่หมาย คนขับหันไปเพื่อจะเก็บเงิน แต่บนเบาะหลังกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงรอยเปียกของน้ำฝน เรื่องนี้ถูกเล่าปากต่อปาก จนกลายเป็นตำนาน ผีกิ่งแก้วโบกรถ แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะออกมาบอกว่าอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิด แต่ความน่ากลัวของมันก็ได้ฝังรากลึกลงไปในความเชื่อของผู้คนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพราะความผิดปกติทางร่างกาย คำสาปแช่งจากลมหายใจสุดท้าย หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ถูกแต่งเติมสีสันไปตามกาลเวลา ชื่อของกิ่งแก้วลอสูงเนิน ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์น่าสยองขวัญแห่งเรือนจำกลางบางขวาง เป็นเสียงครวญจากแดนประหารที่ไม่เคยจางหายไป คุณล่ะครับ เชื่อว่าเรื่องราวของเธอคืออะไร หากคุณชื่นชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีครับ